ยังคงเดินทางมาให้หมอวินนะครับสตาฟโค้ชทีมงานของสโมสรเมืองทองของเรา train ฟื้นฟูดูแลในเรื่องของความฟิตอยู่นะครับสำหรับต้นสมพรยศ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะมีสภาพร่างกายที่พร้อมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เพราะอย่างที่เราทราบกันว่า choice ที่โค้ชนิชิโนะเรียกเข้ามาในครั้งนี้มีผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเยอะหลายตำแหน่งเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์แล้วนะครับที่ต้นสมพรยศนะครับเดินทางมาฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อไม่ให้ร่างกายนั้นมันห่างจากการออกกำลังกายนานจนเกินไปนะครับประจวบเหมาะกับหมอวินนั้นดูแลฟื้นฟูนักเตะทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในขณะนี้ด้วยเป็นการฟื้นฟูสภาพร่างกายน้องๆหลายต่อหลายคนอยู่แล้วด้วยนะครับเมื่อดูแลนักเตะที่เจ็บอย่างพี่โอ๊ตสรวิทย์พานทองเสร็จปุ๊บหมอวินก็จะแวะเข้าในสนาม SCG Stadium แล้วก็ train ให้กับต้นสมพรยศนั่นเองล่ะครับ ไหนๆเจอต้นสมพรยศเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่ต้นกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ นักเตะที่ทำงานได้อย่างโดดเด่นก็มีหลายต่อหลายคนนะครับในฤดูกาลที่เราจบที่อยู่อันดับ7นะฮะมันอาจจะยังไม่ใช่อันดับที่ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีนะฮะนักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นหลายต่อหลายคนนะครับอย่างต้าสุพรอย่างเตอร์วีระเทพหรืออย่างซาดอร์มีซาเยฟเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับต้นดีกว่าครับว่าในฤดูกาล 2020-21 นะต้นมองว่านักเตะคนไหนนะครับน่าจะเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดประจำสโมสรหรือนักเตะยอดเยี่ยมในความรู้สึกของต้นสมพรยศนั่นเองตามมาชมกันเลยดีกว่าครับ
ทีนี้จะถามนอกรอบแบบขำๆกันสักนิดหนึ่งต้นตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะถามว่าในทีมเมืองทองใครตลกที่สุด
ถ้าเอาตลกสุดเลยครับ โอ้โห มันก็มีหลายคนนะครับคือทุกคนก็เป็นกันเองกันหมดนะครับคือ แล้วก็
เยอะสุดอะไรเงี้ย
มุกถ้ามุกเยอะสุดเนี่ยผมก็ให้มีอยู่คนเดียวนะครับ ผมก็ให้คนเดียวมีสราวุธอยู่คนเดียวนะ
<laughs> สลาวุธ
เขาจะมาของเขาทุกวันแหละครับบางทีก็
แป๊กไม่แป๊กก็เน้นปริมาณ
เขาบอกว่าเขาเล่นไปก่อนครับ เล่นไปก่อนแล้วก็ค่อยดูเอาว่าฮาไม่ฮา ถ้าฮาก็หนุนต่อถ้าไม่ฮาก็เดินหนีไปก่อนอะไรเงี้ย
เหงื่อแตกทำไม
โอ้โห กลัวกล้องเนี่ย
กล้องกับแฟนกลัวไหนมากกว่ากัน
โอ้โหกลัวกล้องครับ
พูดเองนะ
ครับผมแฟนโอ้โหไม่กลัวแฟน
แฟนนี่ control ได้
control ได้
เดินตามหลังเรายิกๆเลย
ครับโอ้โหเดินตามเนี่ยนึกว่าคานาวาโร่แฟนผม
โอ้โหนึกว่าแต่
นี่ เรียกว่า
ประกบติด
ผมก็ติดเนี่ย
นี่เราใช้ความอารมณ์ส่วนตัวอึดอัดและระบายผ่านกล้อง
ครับ ผมคานาวาโร่สองเลยอะแฟนผม
<laughs>
นี่ถ้าเขาขาดเซนเตอร์ว่าจะให้แฟนมาสมัครนะฮะ
ทำไมครับ
โหประกบตัวดีมากเลย
ขี้บ่นที่สุดเวลาฝึกซ้อมแบบโวยวายหงุดหงิดตลอดเวลา
อ๋อ คนนี้ผมให้ซาดอเลยครับซาดอ
ทำไมอ่ะพี่คิดว่าเป็นท็อปนะ
<laughs> คือเขาเป็นคน จากที่ผมศึกษาเพื่อนร่วมทีมนะครับคือเขาเป็นคนที่ซีเรียสกับการซ้อมมากๆเลยคือบางครั้งผมโดนยิงเข้าหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะมี reaction ที่แบบว่า เฮ้ยคุณได้กว่านี้นะคุณทำได้ดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยคือผมอยากให้คุณแบบดีตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแบบเขาจะมี reaction หรือบางทีเขาอาจจะโมโหเพื่อนร่วมทีมบ้างบางทีเขาอาจจะโมโหตัวเองบ้างอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ประมาณนึงเลยครับเรื่องคือเขาเป็นความมีความมืออาชีพแล้วก็มีความที่แบบ มีแบบถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็ aggressive ตลอดเวลาครับก็คือแบบต้องการความดุดันต้องการ คือตลอดเวลาเลยครับ
ครับไม่น่าเชื่อเป็นซาดอย
<laughs>
ในทีมต้องมีแน่ๆน้องดาวรุ่งน้องอะไรเงี้ยที่มึนเนี่ยมึนที่สุดมีไหมมึนมึน
ถ้า คือมึนในความหมายของผมนี่คือแบบ เหมือนกับว่าบางทีแบบชอบอำรุ่นพี่อะไรมากกว่า
เออ
ไอภูมิไอภูมิ ไอพี่
ประตูเหรอ
ใช่ครับประตู
เออ
คือแบบ
ใช่
อำชอบอำรุ่นพี่แล้วก็แบบเล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับคือก็ดีนะครับคือเป็นการที่แบบ เป็นการ relax ตัวเองด้วยแล้วก็เป็นการที่แบบว่าให้เราแบบบางทีเราอาจจะซีเรียสกับเรื่องอะไรอยู่ก็ แล้วพอมาเจอน้องมันแกล้งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ จะรู้สึกแบบว่าผ่อนคลายลงเลย
เพราะพี่ไปถ่าย academy นะไอ้นี่ก็ไม่ได้อยู่กับกลุ่ม academy เนี่ยนะแต่ก็เดินมาป่วนมาแซวกลุ่มพี่ก็เออเอากับน้องไป
ต้นนะ
ใช่ทำไมชอบอามพี่ต้น
เหมือน ก็ชอบแกล้งพี่ครับเห็นพี่เขาหน้าเครียดๆบ่อยครับ
ไม่กลัวพี่เขาโกรธเหรอ
ไม่ก็ เล่นตอนไม่ได้ซ้อมอะครับตอนแบบ relax ครับ อำพี่เขาบ้างครับ
แล้วนอกจากพี่ต้นกล้าแซวใครไหม
โค้ชเซอร์ครับ โค้ชจุนครับ
โค้ชก็ไม่เหมือน นะฮะแล้วชิลที่สุดครับมีไหม
ชิลที่สุดเหรอครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น เตอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าเตอร์เป็นคนที่แบบ คือ character เขาด้วยนะครับคือแบบเขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรค่อยๆทำ
อืม
คือแบบเป็นคนที่แบบว่า คือแบบ มันจะ chill ตอนเฉพาะตอนที่นี่นะครับตอนที่แบบก่อนซ้อมอะไรเงี้ยครับคือเขาเป็นคนดูเป็นคน
ก่อนซ้อม
chill ๆฟรีๆมากนะครับแต่พอลงไปสนามคือเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าครองบอลจะเป็นคนที่แบบคือเป็นคน control นะครับ
เราจะเห็นบางทีมาหมวกก็ไม่เข้ากับเสื้อที่ใส่ใส่รองเท้าแตะอย่างเงี้ยกางเกงสแล็กอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาชิวๆสบายๆนะฮะ
สบายครับ
ผมว่าผมชิวอะพี่จริงเหรอแต่ผมชิวพี่ผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอะไรอะพี่ก็คือยังไงก็ได้อะ
เขาบอกว่า เออ
ใครแบบว่าให้ทำอะไรก็ทำใครบอกอะไรก็ทำพี่อะไรเงี้ย
แต่ในเวลาอยู่ในสนามไม่ชิลนะ
ไม่ชิวอะพี่ผมว่าผมก็ไม่ชิวนะถ้าให้ผมเตะผมก็เตะอะ
เออ เออยังไม่เห็นไปเตะใครเลยตอนเนี้ย
อย่างพี่มันแบบเป็นจังหวะไงพี่เราไม่อยากแบบเดี๋ยวมันแบบผิดพลาดไปทำให้เขาเจ็บผมรู้สึกว่าต้องรู้สึกผิดอะไรเงี้ยผมเลยไม่เอาดีกว่าพี่
เออ นะเป็นมิดฟิลด์ gentleman นะฮะไม่เห็นเตะใครเลยสักคน
ครับผมเป็นกองกลางสายเมตตาพี่
นักเตะในซีซั่นที่ผ่านมาที่ต้นรู้สึกสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมมาก มีใครบ้างฮะเหมือนเขาจะมอบนักบอลมอบให้กันเองว่านั่นนี่ต้องเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของทีมอะไรเงี้ยมีไหม
ถ้าสำหรับผมคือผมขอชมเกมรับผมดีกว่า
เออ
<laughs> คือโอเคครับทุกคนทำงานกันโดยแบบสุดยอดมากๆคือแบบ บางทีฟุตบอลกว่าจะมาถึงเราอ่ะมันใช้เวลาเยอะมากเลยครับ แล้วคือทุกคนพยายามช่วยกันแบบโอ้โห คือกว่าจะมาถึงผมได้นี่ก็คือแบบโอ้โหต้องผ่านด่านพวกเขาก่อนอะไรเงี้ยครับก็คือแบบ ผมยกให้เป็นแบบ คือกำลังสำคัญเลยครับก็คือลูคัสครับลูคัสโฮชา
นึกว่าแต่จะเลือกสลาวุธถ้าเลือกสลาวุธนี่ฮานะ <laughs> ลูคัสนะ
ครับผม
เพราะว่าเราก็จะเห็นนะว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาจะช่วยเก็บช่วยกินลูกโด่งลูกอะไรได้เกือบหมดเลยโดยเฉพาะเกมฟุตบอลเอฟเอคัพ BG นะอาจจะเห็นเลยนะ ว่าหัวแตกปุ๊บก็สู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับคือถ้าเขาไม่เจ็บแบบหนักจริงๆเขาไม่อยากออกเลย
อืม
คือผมจะเป็นคน น่าจะเป็นคนแรกๆที่จะเดินไปหาเขาเลยว่าถามเขาว่าโอเคไหม ถ้าเกิดว่าเห็นสีหน้าเขาแล้วปุ๊บเขาขอต่อตลอดเขาแบบผมขออีก10 นาทีขอดูตัวเองอีก10 นาทีเพื่อที่จะยืดเวลาในสนามของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเขาไม่ไหวจริงๆ
จะมีเกมบุรีรัมย์ที่เราเตะในบ้านใช่ไหมที่เขาออกไปครึ่งหลังใช่ไหมตอนแรกเขาก็ดึงประคองเขาเจ็บแต่เขาก็ดึงประคองดึงประคองรอจนแบบ จบครึ่งแรก
คือเขาไม่อยากออกครับคือเขาอยากจะอยู่ช่วย พวกเราช่วยทีมครับ
แต่อย่าง FA ครับเนี่ยเราเห็นเรารู้เลยว่าคืออาการเก่าเขาใช่ไหมที่เป็นแฮมสตริงตรงนี้ใช่ไหมเรารู้อ๋อก็คือถ้าเขาไหวอะยังไงเขาก็ไม่ออกแน่นอน นะครับนี่ก็คือโฮชานะครับที่ต้นสมพรยศยกให้เป็นนักเตะที่น่าประทับใจที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา
แม่ก็ต้องบอกว่าลูคัสโฮชาเนี่ยเป็นทุกอย่างในแนวรับของทีมเมืองทองของเรานะครับอย่างที่ทราบกันว่าแนวรับของทีมเมืองทองน่ะเป็นเด็กๆกันอยู่นะครับทั้งเหน่งสลิงคารพรหมสุภะและตองหนึ่งชาติชายแสงดาวเนี่ยประสบการณ์เวลาเป็นกองหลังไทยนะครับเจอเกมรุกต่างชาตินะครับที่มีความสามารถมากๆต้องบอกว่าทีมไทยลีกเนี่ยผู้เล่นต่างชาติ ในแนวรุกเนี่ยดีทุกสโมสรเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ต้องเล่น cover กันกับสลิงคาเล่น cover กับชาติชายนะฮะอาจจะรวมไปถึง วัฒนากรแล้วก็สุพรนะฮะมันต้องทำงานร่วมกันลูคัสทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นแล้วต้นสมพรยศก็เลยขอเลือกลูคัสนะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองล่ะครับ ส่วนพี่ต้นเราก็เอาใจช่วยนะครับในการเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยในวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับจะได้เดินทางถูกหนีบไป UAE ด้วยหรือไม่นั้นถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราก็จะไม่เสียดายและก็เสียใจโอกาสที่โค้ชนิชิโนะได้เลือกเราเข้ามาทำการเทรนนิ่งการฝึกซ้อมเลยนะครับอ่ะสู้ๆนะครับพี่ต้นสมพรยศ